I'm not afraid of losing what I've found. If all the fallen pieces hit the ground, I see it in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide.
ตั้งแต่แรกๆที่คุยกันเลยเขาแตกต่างจากผู้ชายอื่นๆที่มาคุยก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าพอมาจีบแล้วแบบคำถามแรกที่เขาถามคือ เฮ้ยเรารู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาแค่แบบ เธอชอบสีอะไรเธอชอบทานอะไรชอบไปเที่ยวไหน ปกติจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่า เขาอะถามชีวิตประจำวันว่าเราแบบมี plan ยังไงบ้างมีเป้าหมายยังไงบ้างในชีวิตเราก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจริงจังชอบพูดตลอดว่าไม่ได้จะมาหลอกนะไม่ได้จะมาคุยแค่แบบอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นพี่อยากเป็นน้องอย่างเงี้ยเขามาคุยกับเราเพราะว่าเขาจริงจังแล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวเราจะ 7-8 ปีแล้วเขาก็ยังพูดคำนี้อยู่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบ อย่าทิ้งกันนะอย่างเงี้ย นี่แหละเราเป็นผู้หญิงในฝันของเขาที่เขา ตามหามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
I've waited for a love that outlasts time, praying for a soul that betters mine. I knew it from the start, together not apart. Our love's a steady heart. And I lay down everything, every part of me, I'm yours. Oh, through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours.
จริงๆก็เจอกันผ่าน Facebook ก่อนเลยนะรู้จักกันผ่าน Facebook เป็นอันดับแรกเนาะเพราะว่าพี่เป็นช่างภาพแล้วก็พี่พยายามหานางแบบ มีครั้งหนึ่งมาเที่ยวเชียงตุงแล้วมันไม่มีนางแบบอ่ะรู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงที่นี่ก็สวยๆก็เยอะทำไมมันไม่มีนางแบบวะเนี่ยก็มากับน้องที่รู้จัก แล้วก็คิดว่าเออถ้าเราจะมาอีกรอบอยู่งั้นเราก็ทักหาเออก็ไปเจอโปรไฟล์ผู้หญิงคนหนึ่ง เรายังไม่รู้ด้วยว่าเราเริ่มเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนไหนนะ เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้มันหน้าตาคุ้นๆจังเลยอย่างเงี้ยก็เลย add ไปแล้วก็คุยด้วย แล้วก็ พอคุยด้วยแล้วมันรู้สึกว่ามีความสนิทสนม คุยไปกันได้ สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าคออ่ะมันเหมือนเคยรู้จักกันอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าตอนนั้นหรือเปล่าที่เริ่มไปจีบเขานะแต่ว่าพอคุยกันไปมาก็รู้สึกว่าเออหลายอย่างมันเรามีความคิดที่มันเหมือนกัน จริง ๆเขาก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะฉลาดแล้วก็เรียนรู้ไวปรับตัวเก่ง แล้วก็ พิเศษอ่ะพิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่เคยเจอเคยรู้จักอ่ะ
And I lay down everything, every part of me, I'm yours. Oh, through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours. Oh, and I lay down everything, every part of me, I'm yours. Through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours.